สวัสดีครับพี่อูครับนะฮะโอ้โหวันนี้ได้มีเจ้าของแล้วฮะกับ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ
Mazda CX-5 ดีเซลคันนี้นี่ยังไม่ได้ทำคลิปเลยนะแค่ไลฟ์สดเท่านั้นเองนะฮะ
<laughs>
นี่มาจากที่ไหนนะ
อ่ารามคำแหงครับรามคำแหง
รามคำแหงเลยนะเป็นไงดูรถแล้วชอบใจไหมฮะ
ต่อชอบหมดสภาพดีเลย
สภาพดีเลยนะฮะประวัติมือเดียวกุญแจครบลูกค้าซื้อเงินสดเลยนะฮะจองไว้ห้าหมื่นแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวผมเก็บงานให้สวยๆกันนิดหน่อยนึงนะฮะล้างขัดสีเคลือบสีดูความเรียบร้อยให้พี่ทุกอย่างเลยนะฮะเดี๋ยวพี่ออกเมื่อไหร่ก็บอกผมแล้วกันนะ
นะฮะ ครับ ครับ อ่าได้ได้ครับผม
ครับมาไกลหน่อยนะพี่นะ
ได้ครับไม่มีปัญหาเลย
นะฮะยังไงก็เดี๋ยวขอบคุณพี่อูมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
พี่นะพี่นะนะฮะ
โอ้ happy ครับ happy happy
ได้ทดลองขับอะไรไหมฮะ
เรียบร้อยครับไปขับไปวนมาเรียบร้อยแล้วถูกใจก็มามัดจำ
โอเคเดี๋ยว พี่เห็นเปิดร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่ตรงไหนนะพี่
<laughs> ผมอยู่รามคำแหงร้อยสิบสอง
ร้อยสิบสองชื่อร้านอะไรให้บอกเลยได้ไหมฮะ
ชื่อออมนิเบอร์เกอร์ครับ
ใครอยู่แถวรามคำแหงนะเรียนเชิญเลยนะฮะออมนิเบอร์เกอร์นะครับกดสั่งได้เลยนะครับนะฮะ
ครับผม ครับ
นะครับขอบพระคุณมากมากครับเฮียครับ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับพี่เขาขับมินิมาเลยนะครับแกบอกแกชอบรถดีเซลคันนี้ก็เป็นมินิคันที่แมนดีเซลนะครับแกบอกว่าชอบมากๆเลยนะครับนะก็วันนี้จบไปเรียบร้อยอีกหนึ่งคันนะฮะกับเจ้า Mazda CX-5 นะครับดีเซลคันนี้นะฮะสวยมากนะวันนี้ผมก็ดีใจมากๆเลยลูกค้าดูปุ๊บจองปั๊บเลยนะฮะนะครับซื้อกันง่ายๆนะสบายๆเลยขอบคุณมากครับนะฮะขอบคุณมากครับรถดีๆนะเฮียนะ
ได้ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเฮียโชคดีครับขอบคุณที่มั่นใจขอบคุณที่ไว้ใจขอบคุณที่เชื่อใจนะฮะใครอยากได้รถยนต์มือสองมาหาเราได้เลยนะฮะรถบ้านชริต Chawalit Car อยู่ตรงข้าม central salaya นะครับดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากันสามสิบปีเราซื้อขายรถมากัน สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพถ้าได้รถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนปลอดภัยแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ